สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับผม รถคันนี้ขับมาจาก อ่าอำเภอแม่สายนะครับ มุ่งหน้าไปสุรินทร์นะครับผม เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้ใช้น้ำมันนะครับผม ประวัติเดิมเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับ อ่าพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันเลยกัน คันนี้ตั้งราคาไว้ที่แสนเก้าพันบาทนะครับผม รวมส่งให้เลยนะครับ ภาษีหกแปดไม่ขาดนะครับผม เป็นรถแท็กซี่ปลดป้าย กระจกหน้ากระจกหลังทุกบานนะครับ เดิมหมดนะครับคันนี้ นะครับ เคยติดตั้งแก๊สถอดแล้วนะครับคันนี้ใช้มันอย่างเดียวนะครับ อ่ายางใหม่สี่เส้นนะครับผมนะครับ วิ่งไปสุรินทร์ก็ใช้เวลาประมาณนู่นแหละสว่างก็ประมาณ พันกิโลนะครับพันกิโลถึงบ้านผมนะครับ พันกิโลนะครับ ถึงเช้าๆยางใหม่สี่เส้นนะครับ ผมมากับช่างนิวสองคน นะครับ ปีสองพันสิบสี่นะครับ ตั้งราคาไว้ที่แสนเก้าพันบาท สีก็มีข่วนตามอายุใช้งานมีหลุดบ้างนะครับผม ถ้าหากอ่า ฝนตกนะฮะตลอดทางเลยนะครับผมก็ มี ค่าฝนค่าไปนี้ด้วยนะครับ คันนี้ อ่าเป็นเกียร์ธรรมดาเจ็ด speed หกเกียร์เดินหน้าเจ็ดเกียร์ถอยหลังนะครับภาษีหกแปด นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาก็แล้วกันนะครับผมกระจกไฟฟ้านะครับมีถุงลมนิรภัยคู่นะครับตัวนี้ นะครับ ขับทางไกลได้เลยนะครับขายตามสภาพนะครับผมนะครับผมภายในประมาณนี้นะครับผมแผงประตูนี้เจ้าของรถเขาเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นของ เอส Sport นะครับผม คือเป็นของรถบ้านนะครับสวยมากเลยนะครับผม ประตูกึบๆทุกบานเลยนะครับขับดีช่วงล่างแน่นนะครับผมแอร์เย็นแอร์หนาวเลยนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับไม่สองแสนหกนะครับผม ไม่แน่ใจว่ากอหรือไม่กอผมไม่แน่ใจนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม แสนเก้าพันบาทนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับผมแผงประตูนี่บอกเลยสวยมาก เป็นของเอสปอร์ต เดินทางไปสุรินทร์นะครับ แสนเก้าพันบาท ภายในประมาณนี้นะครับพี่น้องครับสนใจก็โทรมาก็แล้วกันนะครับ หกเกียร์เดินหน้าเจ็ดเกียร์ถอยหลังนะครับผม ปิดหลังคา นะครับ สำหรับคลิปนี้ภาพการถ่ายคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมพวงมาลัยเจ้าของก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมสวยมากนะครับ นี่นะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ไปเดินทางต่อจังหวัดสุรินทร์นะครับผมพันกิโลนะครับพี่น้อง มาจากอำเภอแม่สายนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับผมมุ่งหน้าสุรินทร์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้องนะครับ เกียร์ธรรมดาเจ็ดสปีดนะครับผม ขอบคุณครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับดูรถที่สุรินทร์ย้ำนะครับแสนเก้าพันบาทประวัติรถคันนี้เคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ กระจกของเรา ขึ้นลงทุกบานนะครับผมนะฮะกระจกหน้าก็เดิมกระจกหลังก็เดิมนะครับผม เดิมทุกบานนะครับ ประธานโทษนะกล้องผมอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม สวยนะครับ